สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกโกดังบ้านpikทุกท่านค่ะ วันนี้pikมารีวิวนะคะ เป็นเสื้อแฟชั่นขึ้นห้างค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท วันนี้pikเอามาทำโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าค่ะ วันนี้ให้ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาท ผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่รีดง่าย หรือถึงขนาดที่ว่าไม่ต้องรีดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นเน้นเป็นผ้าบาง ผ้าโพลีนะคะ โพลีซิลนะคะ ก็เป็นเนื้อผ้าที่ดีๆทั้งนั้นเลย ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตไม่ชอบเชิ้ตเยอะ ตัวนี้เชิ้ตมีติดบ้าง แต่คือส่วนน้อยมาก แล้วก็ผ้าก็จะสีสดมาก แกะกระสอบมาปุ๊บโหพังทลายเลยค่ะทุกคน เพราะว่าด้วยความผ้าบางเนาะ สวัสดีค่ะ โหวันนี้แบบเปิดกระสอบนี้แล้วแบบฉ่ำอุรามาก ทุกคนเพราะว่างานสวยจริงๆ มาเดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะ ผ้าเป็นผ้าบางๆสำหรับpikนะ ถ้าเป็นพี่นะ พี่ไม่รีดหรอกค่ะ เพราะว่าพี่มองว่ามันก็ไม่ได้ยับอะไรนะคะ ตัวนี้ไม่ได้รีดนะคะ ผ้าบางรายการที่พี่มาทำวิดีโอบางตัวพี่ต้องรีดนะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องรีดเพราะว่าผ้ามันก็ไม่ได้ยับอะไรมากมาย แต่ถึงรีดก็รีดแบบเบาๆบางๆ ไม่ต้องแบบรีดเยอะเพราะว่าผ้ามันดีมาก นะคะหนึ่งกระสอบก็ถูกมาก เมื่อก่อนนี้กระสอบนี้อยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย ตีไปว่าบางคนชอบคัดหัวเนาะ ชอบคัดหัวอะไรเงี้ย พี่pikมองว่าตัวนี้ไม่ต้องคัดหัวละ งานมันดี นะคะ เราก็ไม่ต้องคัดหัว ไม่ต้องเสียเวลามาคัดด้วยทุกคน นะคะ ไม่ต้องเสียเวลามาคัดเลยเนี่ยงานแบบโอเคโอเคมาก นะคะค่ะช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเน้นเป็นแบบเสื้อแฟชั่น สไตล์แฟชั่น แนวแฟชั่นนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ เผื่อว่าตรงนี้นะไปเป็นไอเดียนะคะ เผื่อตรงนี้สามารถไปต่อยอดได้ เสื้อผ้าทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อกระสอบที่ราคาแพงหน่อยไปเลยเนี่ย พี่พี่ว่าความเสี่ยงอ่ะมันน้อย การซื้อผ้ากระสอบก็ไม่ต่างอะไรจากการเก็งหวยเก็งลอตเตอรี่หรอกค่ะ มันก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีมีทั้งแจ็คพอตกับเราไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อของเกรดนี้เปอร์เซ็นต์นี้นะคะ โดยเฉพาะความรับผิดชอบหนึ่งต้องมาจากโกดังด้วย บางทีซื้อของแพงแต่ว่าเจ้าของโกดังไม่รับผิดชอบ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่อันนี้ ได้กระสอบไปเปิดถ่ายวิดีโอเลยค่ะ เปิดถ่ายตั้งแต่ตอนตัดนะคะ ไม่ใช่แบบแกะกระสอบแล้วมาตัด แกะ ถ่ายตั้งแต่ตอนตัดเลยนะคะ ดูเลยค่ะว่างานเนี่ยมันสวยแบบนี้จริงไหมนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาสำหรับเป็นลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะ ที่สามารถต่อยอดได้อย่างดีแน่นอนค่ะทุกคนพี่ก็หวังเหลือเกินว่าตัวนี้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าทั้งมือใหม่มือเก่าน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าตัวpikเองก็ชอบ นะคะพี่เองพี่ก็ชอบมากสำหรับงานรุ่นนี้ ชอบเพราะว่างานมันผ้ามันพี่เป็นคนขี้เกียจรีดผ้า พี่ก็เลยมองว่าตรงนี้มันสบายไม่ต้องรีดอะไรมากมาย นะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆนะคะเนี่ยค่ะสวยๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาก็ฝากไว้ด้วยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ทางโกดังบ้านpikตอนนี้ก็ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่างานดีมากนะคะโอเคค่ะปิ๊กขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะก็นะสำหรับใครที่ได้เจอคลิปวิดีโอนะคะหรือไลฟ์นี้นะคะก็สามารถแคปหน้าจอส่ง inbox ได้นะคะตรงนี้เป็นเสื้อแฟชั่นนะงานขึ้นห้างนะคะ สามพันห้าร้อย บาทหนึ่งกระสอบสี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยตัวนะคะก็ถือว่าได้เยอะมากนะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ประมาณตัวละ สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์สิบแปดบาทเท่านั้นเองนะคะก็ต้นทุนต่ำมากกำไรเยอะแน่นอนค่ะ